ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราพามาพบกับนวัตกรรมการกระชับผิวขั้นสุดยอดเลยนะคะ คือ J Plasma นั่นเอง ตอนนี้อยู่กับคุณหมอลูกหนูของเรานะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยวนะคะก็เป็นอะไรนะ Top Spender นะคะสองปีซ้อนเนาะสำหรับ
ค่ะ
J Plasma นะคะหรือว่า Renewal นะคะก็นี่เลยตัวนี้เนาะก็จะเป็นในเรื่องของการกระชับผิวหลังจากทำการดูดไขมันซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะทำพร้อมกับการดูดไขมันได้เลย เราก็จะใช้ตัวแผลเนี่ยเนาะรูตรงนี้นะคะ แผลที่ใช้เปิดเนาะก็ใช้ตัวเดียวกันเลยเนาะรูเดียวกันเลย ให้เห็นอุปกรณ์เครื่องมือก่อนนี่นะคะ เจ้าตัวสีม่วงๆด้ามนี้เนาะ
ค่ะ
เราใช้แล้วหนึ่งเคสต่อหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะ แล้วก็ความลับพิเศษห้ามถ่ายนะ ตรงที่เป็นแบบว่าตัวเลขแดงๆเนาะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ เทคนิคเนาะหรือว่าการตั้งค่าพลังงานของเราว่าคนไข้ของเราเนี่ยจะได้รับพลังงานเท่าไหร่แล้วเราก็ยิงให้เต็มที่เลยนะคะอ่ะมาฟังเสียงใกล้ๆได้เลยนะคะอ่ะ
อ่าทุกคน
มันจะเป็นแก๊สเนาะอ่ะได้ยินไหมปุ๊บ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 อ่ะได้ยินอ่ะ
โอ้ได้ยินเลย โอ
อื้ มขยับแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณหมอตุ้มช่วยทำต่อเดี๋ยวหมอจะ present เนาะอ่ะโอเค
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราขอไฟสีแดงๆก่อนนะคะว่าเครื่องเนี่ยทำงานเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองปิดไฟให้หน่อยนะคะ
ไปเลยค่ะ
ใครที่อยากยกกระชับแบบ J Plasma อ่ะคุณหมอตุ้มสีแดง หนังหนานิดหน่อยก็คือชั้นไขมันหนาแล้วผิวหนังหนาเนาะอ้าวอันนี้ยังไม่มาสีแดงยังไม่มา
อ่า
คือแบบว่า test ก่อนขออนุญาตเปิดไฟว่า
ขอ test ก่อนนะคะ เปิดไฟนิดนึง
อ่ะขอความ test ก่อนนะคะ ขอแปรงหน่อย
อืม
นี่เลยเมื่อกี้นะคะที่โชว์เนาะว่าทำไมจะต้องมีแปรง
ค่ะ
แปรงตัวนี้เนี่ยเอาไว้เผื่อเวลาที่เรายิงไปแล้ว พลังงานมันไม่ออกเนาะที่บอกว่าสีแดงๆทำไมถึงไม่ออก
อืม
แปลว่ามีเนื้อเยื่อติดอยู่ที่บริเวณปลายที่จะปล่อยพลังงานออกมาเราจะต้องทำความสะอาดกันก่อนนะคะ
ค่ะ
เป็นเทคนิคการสอนได้เลยนะคะว่าโอเคเราทำแบบนี้เนาะก็คือมีเนื้อเยื่อในการติดอยู่ที่บริเวณปลายก็จะยิงไม่ออกนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราทำการยิงกันต่อเลยเนาะสำหรับเคสที่ต้องการที่จะกระชับผิวด้วยหลังจากทำการดูดไขมัน ไม่รู้ว่าเคส before iPad หมอ
อ่าอยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่อ่ะ sterile มือ
นี่ค่ะ
sterile นะคะ
ค่ะ
ก็หน้าท้องแบบนี้หลังดูดไขมันกลัวว่าจะย้วยด้วยหรือเปล่านะคะ น้องอ้อมก็เราสามารถที่จะทำเป็นตัว J Plasma ที่การกระชับผิวขั้นสุด ต้องเรียกว่าขั้นสุด
ใช่แล้วค่ะ
แพทย์ตุ้มใช้
<laughs>
ใช้สมาธิในการทำ J Plasma มาก ๆ เลยนะคะ ก็เราช่วยกันเข้าเคสเนาะดูเคสว่าเคสใหญ่ ต้องผนึกกำลัง
ถูกต้อง
ต้องทำให้เต็มที่นะคะอ่ะการยิง J plasma เนี่ยเราจะดูเป็นเคสๆไปนะคะว่าเราจะยิงกี่รอบโดยที่ไม่จำกัดรอบไม่อั้นนะคะเพื่อที่จะให้คนไข้เนี่ยได้ผลลัพธ์สูงสุดเนาะอ่ะก็สำหรับเครื่องนี้คือ Vaser Smooth ที่เราใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะมา test ผิวกันนะคะ บางเคสเราก็จะเห็นว่าเราจะขีดเป็นเส้น
ค่ะ
บางเคสเราก็ไม่ขีดซึ่งจำเป็นถามว่าเอ๊ะหมอแล้วเคสที่ไม่ได้ขีดขีดเป็นเส้นๆแบบนี้เนี่ย แล้วทำ J plasma จริงหรือเปล่าอ่ะ อยู่ที่ความชำนาญ จริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องขีดให้ชมทุกเคสเนาะแต่วันนี้เนี่ยอยาก present เรื่อง J plasma อยากให้ชมเรื่อง J plasma นะคะว่าโอเคแหละเราก็จะยิงเป็นตามเส้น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 แบบนี้เนาะเพื่อที่จะให้รู้ว่าอ๋อตรงนี้ยิงไปแล้วนะตรงนี้ เส้นถัดไปคือตรงนี้เส้นถัดไปคือตรงนี้และต้องยิงทุกๆชั้นของชั้นของผิวหนังเพื่อที่จะทำให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดทำความสะอาดแปรงอีกแล้วค่ะแปลว่าเคสนี้เนื้อเยื่อเยอะมากๆเห็นไหมเอ่ยต้องปิดไฟปิดไฟให้หน่อย
นี่นะคะอ่าเห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ยตรงนี้อ่า
นี่ทุกคน
นี่ค่ะ
นี่
นี่สีแดงๆแล้วทุกคน
อันนี้สีม่วงอ่ะเป็น
อ่า
พลังงาน plasma ฮีเลียมที่ออกมาเนาะค่ะก็ตัวนี้ความร้อนจะออกมาประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าองศา
นี่นะคะ
นี่ อ่ะผิวหนังเราเริ่มที่จะแบบว่า เริ่มกระชับละไฟแดงเริ่มมาแล้วเพราะว่าทำความสะอาดแล้วเนาะเมื่อกี้นี้มีเนื้อเยื่อติดที่บริเวณปลายของเราคุณหมอตุ้มร้อนไหมเนี่ยร้อนไหมเนี่ยเห็นสีแดงๆเนี่ย
ไม่ร้อนเลยค่ะเนี่ยคุณหมอลูกหนูจับได้ไม่รู้สึกเลย
คนไข้ของเรากลัวว่าอ่ะหมอมันร้อนถึงแปดสิบองศาเนี่ยผิวเราจะเบิร์นหรือเปล่า ขออนุญาตจับให้ชมหน่อยได้ไหมนี่อ่ะ
ได้เลยค่ะเห็นไหม
แปดสิบองศา
หมอร้อนไหมคะ
มือมือไม่พองมือไม่เบิร์นอ่ะจับอีก
<laughs>
นี่เลยแช่ไว้นานๆก็ได้นะคะ
ใช
ดังนั้นเนี่ยคน่ไข้ของเรามั่นใจได้เลยว่าการทำ J plasma นะคะก็สามารถที่จะกระชับผิวได้ด้วยความร้อนที่เกิดขึ้นใต้ผิวแต่นั่นก็คือไม่ burn เพราะอะไรเขาก็จะส่งผ่านพลังงาน ในนี้แหละที่จะทำให้มีความเย็นเกิดขึ้นมาและทำให้เย็นตัวลงเลยใช่ไหมคุณหมอตุ้ม
ใช่ค่ะ
อ่า เปิดไฟเลยก็ได้นะเราโชว์เรียบร้อยแล้วเนาะว่าความเป็นสีแดงอ่ะหมอแล้วเปิดไฟความแดงหายไปจะได้ผลไหมได้ผลเพียงแค่หมอทำให้ดูว่าถ้าปิดไฟเราจะเห็นเป็นไฟสีแดงๆแบบนี้นะคะอ่ะ ตืดคือความเชี่ยวชาญปิดหน้าจอตรงนี้
ปิดหน้าจอไว้ก่อน
ขออนุญาตปิดตรงนี้นิดหน่อยอ่าตอนนี้นะคะก็จะได้ยินเสียงเครื่องทำงานเนาะก็ตัวนี้เรียกว่า J plasma นะคะก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะก็ สำหรับตัวนี้เนาะคุณหมอตุ้มเราได้รับรางวัลมาสองปีซ้อนแล้วนะคะสำหรับ
ค่ะ
ผู้ใช้สูงสุดเนาะ
ถูกต้อง
ในประเทศไทยก็ J-Plasma มาที่เมืองไทยสองปีละซึ่งเราก็เป็นเจ้าแรกๆเลยที่ใช้เครื่องกระชับผิวด้วย J-Plasma นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะพัฒนาใช้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อความเห็นผลสูงสุดของคุณลูกค้าของเรานะคะใครที่กังวลว่าอุ้ยผิวย้วยหรือว่ากังวลว่าหลังทำการดูดไขมันไปแล้วเนี่ยผิวจะย้วยหรือเปล่าก็แนะนำเลยตัว J-Plasma นะคะต้องขอบคุณทางบริษัทมากๆเลยเนาะที่แบบว่านำเข้าเครื่องมือตัวนี้ที่มีประสิทธิภาพมาให้กับคนไทยของเราได้ใช้ด้วยเนาะแล้วก็คนไข้ที่น่ารักของหมอก็จะได้ใช้แบบมีประสิทธิภาพด้วยอ่ะคุณหมอตุ้มสู้ๆถ้าจะให้คุณหมอลูกหนูยิงด้านบนบอกได้เลยตอนนี้คุณหมอตุ้มยิงด้านล่างไปก่อนนะคะคำว่ายิงคือยิงพลังงานนะคะทุก
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่า
คนอ่า มีคำถามไหม
มีคำถามค่ะคุณหมอ
ไลฟ์ยามเย็นแล้วเพื่อนๆอาจจะแบบว่ายังไม่ได้แบบมาชมเนาะอ่ะ
มีคำถามบอกว่า
คุณอ้อมโชว์หน้าท้องก่อนทำ
อ่ะโชว์หน้าท้องก่อนนะคะ นี่คือหน้าท้องของคนไข้นะคะคุณผู้ชม
น้ำหนักเท่าไหร่นะคุณผู้ชายน้ำหนักแปดสิบห้า
น้ำหนัก น้ำหนักแปดสิบนะคะ
แปดสิบอ่ะ
นี่ทุกคนมีคำถามค่ะคุณหมอ
ให้กำลังใจหมอหน่อยสิกดหัวใจมาให้หมอรัวๆได้นะใช่
ใช่หัวใจให้หมอนิดนึงนะคะ
คุณหมอตุ้มบอกว่าฉันต้องใช้พลังงานในการที่จะยิง J-Plasma เคสนี้ให้ตึงมากเลยอะขออนุญาต test นี่ มันตึงขึ้นมาแบบอย่างนี้เลยนะปกติอะท้องใหญ่แบบนั้นเนี่ยมันจะแบบดึงได้เยอะอย่างนี้ถูกไหม
ตึงขึ้นเลย อืม
นี่ตรงบริเวณที่เรายังไม่ได้ทำการ J-Plasma แต่ทำแล้วอะ
ค่ะ อ่ะ
เอ๊ะเห็นไหม
โอ้ ทุกคน
นี่
เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่ากระชับขึ้นเลย
ได้ชัดเจนเลยแล้วก็นี่นี่นี่เดี๋ยวหมอจะยิงเพิ่มอีกเพื่อที่จะแบบอืมได้ขอแค่เท่านี้เนาะอ่ะ คุณพิมพ์อ่ะดึงไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอ่ะ
มันดึงยากอยู่นะคะทุกคน
ทำไมอ่ะ
ดึงยากแล้วนะคะตอนนี้
ทำไมอ่ะ อ่ะดึงให้ดูดึงให้ดูกับอันนี้เนาะนี่
โอ
นี่นะคะคุณผู้
ตะ
้
อันนี้คือยังยังยังไม่ได้ยิง
ชม
J-Plasma อันนี้คือยิงละ
โอ้ดึงไม่ขึ้นแล้วนะคะตอนนี้
โอ้ยโอ้ย ไม่ขึ้นอ่ะเทียบเทียบนี่
นี่โอ
ขออนุญาตถ่าย้ให้ชัดเจน
ภาพ
เห็นไหมอ่ะเห็นหรือ
เลย
ชัดมากนะคะตอนนี้
เปล่า คุณหมอตุ้มมันหยิบขึ้นยากแต่แบบว่า
ใช
อยากให้ผลชัดเวอร์กว่านี้ขอยิงเพิ่มได้ไหม
่ เราต้องยิงอีกนะคะเราต้องยิงให้คนไข้เยอะ
แบบ นี่คุณน้องอ้อมรู้ไหมว่าเป็นหน้าท้องนี่โอ้
โอ้ย คุณหมอว่าดึงไม่ขึ้นแล้วนะคะอีกข้างหนึ่ง
นี่เลย ดึงไม่ขึ้นอ่ะ
รับรองว่าทำเสร็จดึงไม่ขึ้นอย่างแน่นอน
โห นี่เลยนะคะ เราสามารถหยิบได้แบบนี้ขออนุญาตยิงเพิ่มเติมเนาะอ่ะ
ๆได้เลยค่ะ
โอเค ใครที่อยากที่จะทำดูดไขมันพร้อมกับการกระชับผิวด้วย J-Plasma เนาะหมอก็ ทำให้ดูถ้ามีเวลาเราก็จะมาทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดให้ชมกันนะคะก็เคสนี้ขออนุญาต ไปยิงพลังงานให้คนไข้ของเราเยอะๆก่อน
ค่ะ
อยากให้ตึงอยากให้เป๊ะขออนุญาตไป feel ทำสวยก่อนนะคะ เดี๋ยวส่งกำลังใจเคสถัดไปดีกว่าเนาะเรายังมีเคสหน้าท้องบนล่างแล้วก็เอวหน้า อีกหนึ่งเคสเป็นคุณหมอปันและคุณหมอก้าวนะคะ ที่จะทำเคสดูดไขมันเนาะอ่ะรอติดตามชมว่าน้ำหนักเท่าไหร่ หน้าท้องมีไขมันเยอะแบบไหนเนาะคุณหมอตุ้มสู้
โอเคค่ะ
เอฟ ซี คุณหมอสู้ โอเคค่ะ วันนี้จบ live นี้กันก่อนเนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ